เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทรโพสต์ไลฟ์ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมและเน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้ 23 กันยายน 2563 ดิฉันสาราพลอยสุวรรณวันนี้มาพบกับคุณผู้ฟังเป็นประจำเหมือนเช่นเคยค่ะ พร้อมกับเรื่องราวข่าวสารของโลกไอทีเทรนด์ของเทคโนโลยีอะไรเกิดขึ้นบ้างในโลกใบนี้จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันเป็นประจำทุกๆวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ ผ่านทางรายการเปิดโลกสื่อสารที่คุณผู้ฟังรับฟังได้ทั้งจากทาง YouTube นะคะ ช่องของเราที่ช่อง Telecomradio อย่าลืมไปกด Subscribe กด Follow กันเอาไว้ด้วยนะคะส่วนการรับฟังในรูปแบบของ Podcast ก็มีหลากหลายแอปพลิเคชันให้เลือกรับฟังค่ะ ไม่ว่าจะฟังผ่าน SoundCloud Podbean หรือ Spotify ก็ฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ ค้นหาช่อง Telecomradio พิมพ์ไว้ตรงช่องค้นหา แล้วก็อย่าลืมไปกด Follow เอาไว้ด้วย เพราะทุกๆครั้งที่เราอัปโหลด episode ใหม่ๆขึ้นไปไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตาม คุณผู้ฟังก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ก็จะไป เตือนใน notification mode ของมือถือคุณผู้ฟัง แอปพลิเคชันทุกแอปพลิเคชันในการรับฟังรายการเปิดโลกสื่อสารสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android รวมถึงการรับฟังบนเว็บไซต์บนคอมพิวเตอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สะดวกช่องทางไหนก็ไปติดตามได้ในช่องทางนั้นๆ ส่วนที่ facebook.com/telecomradio ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ฟังจะได้ติดตามนะคะว่าข่าวสารหรือว่าเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เราจะแชร์ลิงก์เข้าไป แต่ว่าเราจะสลับลิงก์กันนะว่าจะเป็น YouTube SoundCloud หรือว่า Spotify นะคะก็แล้วแต่ในแต่ละวัน แต่จะให้คุณผู้ฟังได้สัมผัสกับประสบการณ์การรับฟังในพอดแคสต์ที่ รับฟังได้บนแอปพลิเคชันที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งต้องบอกว่าพอดแคสต์นี้ก็เข้ามาเปลี่ยนยุคสมัยของการติดตามคอนเทนต์พอสมควรเลย น่าสนใจตรงที่ว่ายุคนี้โดยเฉพาะปีนี้คุณผู้ฟังพอดแคสต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ และเปิดโลกสื่อสารของเราก็แปลงจากรายการวิทยุไปเป็นรายการแบบรูปแบบพอดแคสต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เนื้อหาสาระยังเหมือนเดิม เข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นต้องบอกว่า มาเรื่อยๆ และน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกันในโลกของเทคโนโลยี ท่ามกลางสถานการณ์ที่ต้องระวังทั้งเรื่องฟ้าฝนนะคะ พูดไปก็แอบดูฟ้าไปลุ้นไปว่าวันนี้จะตกหรือเปล่า เห็นแว่วๆมาว่ากำลังจะมีก่อตัวอีกลูกหนึ่งนะสำหรับพายุไม่แน่ใจว่าจะมาถึงเมืองไทยด้วยระดับความแรงเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องติดตามกันเอาไว้ ข่าวสารด้านการเมืองก็ยังคงเป็นไฮไลท์ประจำเดือนกันยายนอยู่คุณผู้ฟัง ไม่แน่ใจว่าจะฮอตทะลุ จุดที่เราได้มองไว้หรือเปล่านะ แต่ว่าใดๆก็ตามค่ะ เรื่องร้อนๆก็ให้มันดำเนินไป เราพักมาฟังเรื่องที่สบายๆกันบ้าง อย่างเรื่องของเทคโนโลยีอันนี้ก็ไม่มีพิษมีภัยใดๆนะคะ เป็นการอัปเดตในเรื่องราวข่าวสารต่างๆ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ใน section ข่าว IT เองจะไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่ต้องบอกว่าไม่ค่อยมีประเด็นอะไรที่มันจะเป็นเกี่ยวกับการใช้งานเทคโนโลยีของเรามากนักนะคะ เท่าที่ดูก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวจากยุคของ Digital Disruption ที่ ทำให้ธุรกิจทีวีต้องปรับตัวกันขนาดใหญ่เลยทีเดียว จากเดิมมีช่องอยู่ไม่กี่ช่องนะคะ เรตติ้งก็จะไปกองกันอยู่ที่ละครหลังข่าว ซึ่งแน่นอนว่าพอกลายเป็นทีวีดิจิตอลช่องเยอะขึ้น อันนั้นหนึ่งแล้ว มาระลอก2คือการ disruption การมาของ OTT อินเทอร์เน็ตทีวีแพลตฟอร์มออนไลน์เยอะแยะมากมาย มีให้เลือกทั้งคอนเทนต์ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ยกตัวอย่างเรื่องความบันเทิงคุณผู้ฟังเมื่อก่อนเนี่ยพวกซีรีส์พวกหนังต่างประเทศเราก็ต้องรอดูว่าช่องไหนจะไปซื้อลิขสิทธิ์มาฉายแต่หลังๆมาไม่ใช่แค่ปีนี้นะคุณผู้ฟังปีนี้เป็นปีที่มีแพลตฟอร์มที่สามารถรับชมได้อย่างถูกลิขสิทธิ์เกิดขึ้นมากมายหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายคอนเทนต์มากขึ้น ก่อนหน้านั้นก็ ต้องหาเองนะคะก็อาจจะหายากหน่อยแต่หาได้คอนเทนต์ก็ไม่ต้องไปง้อช่องโทรทัศน์มากขึ้น ประชาชนคนรับสื่อก็มีทางเลือกมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยส่งผลกระทบต่อเรื่องเรตติ้งนะคะข่าว อันนี้เห็นชัดมากจากอิทธิพลของโซเชียลมีเดีย เรากลายเป็นว่าเราอ่านข่าวจากมือถือโซเชียลมีเดีย ไม่พอข่าวที่ออกบนโทรทัศน์ก็เอาข่าวจากโซเชียลมีเดียมาทำข่าวอีกเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการ disruption ขึ้นมานะคะแล้วที่สำคัญเลยคุณผู้ฟัง มีความหลากหลายของคอนเทนต์มากขึ้นคนก็มีทางเลือกมากขึ้นเพราะฉะนั้นจำเป็นที่ช่องทีวีดิจิตอลที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้เรียกว่าต้องปรับกันขนาดใหญ่เพราะว่าเจอทั้งคู่แข่งกันเองคู่แข่งในตลาด ช่องต่างๆก็แข่งกันเองหนักอยู่แล้วมาเจอคู่แข่งที่เป็นคู่แข่งจากข้างนอกเข้ามาอีกนะคะก็ทำให้เหนื่อยพอสมควรเลยทีเดียวตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นยุคทองของสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลคุณผู้ฟังก็ต้องมาดูนะคะว่าช่องทีวีดิจิตอลทั้งหลายที่ทุ่มเงินประมูลกันมาตั้งแต่คราวนู้นเลยตอนนี้นะคะจะมีกลยุทธ์อย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ข่าวใน Clipping News เขาก็มีการรายงานกันเอาไว้นะคะส่วนเรื่องอื่นๆก็จะเป็นเรื่องอย่างเช่นการจัดระเบียบเสาไฟหรือว่าเรื่องของการสรรหากสทช.นะคะแล้วก็มี ประเด็นของการกำกับอุตสาหกรรมโทรคมนาคมดิจิตอลก็จะเป็นข่าวทั่วไป แต่ที่ต่างประเทศคุณผู้ฟังต้องบอกว่าช่วงนี้ก็เดินหน้ากันค่อนข้างหลายเรื่องเลยทีเดียวนะคะแม้กระทั่งประเด็นระหว่างแอปพลิเคชันจากจีนแล้วก็ ทาง ฝ่ายของสหรัฐอเมริกาเองเหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบนะคะก็ยังมีข่าวที่มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าหากว่าสรุปลง เรื่องกันได้จริงๆแล้วเดี๋ยวจะค่อยมาคุยกันอีกทีจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะนอกจากการว่าจะแบนหรือจะไม่แบนจะให้ทำ ธุรกิจต่อได้จะต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะมาเรื่องที่ใกล้ตัวเราอีกสักหน่อยอันนี้จริงๆมีการพูดถึงมีการเหมือนเป็นการออกกฎก่อนหน้านั้นสำหรับคนที่ทำเรื่องของค้าขายออนไลน์นะคะก่อนหน้านี้เนี่ย จำได้ว่ามี เป็นตัวกฎหมายไม่ใช่กฎหมายสิตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนข้อบังคับนะคะบอกว่าเวลาขายของใน อินเทอร์เน็ตอย่างพวก IG หรือว่า Facebook เนี่ย จะต้องบอกราคาด้วยเมื่อก่อนจะมีการ โพสต์สินค้าแต่ไม่บอกราคาก็ต้องเข้าไปถามราคานะคะราคาเท่าไหร่คะแล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะบอกว่า เดี๋ยวตอบใน inbox นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแต่วันนี้ราชกิจจานุเบกษาออกแล้วนะคะประกาศแล้วเรียบร้อยให้คนที่ค้าขายออนไลน์ต้องบอกราคาสินค้าให้ชัดเจนห้ามไปบอกกันหลังไมค์ใน inbox นะคะถ้าฝ่าฝืนปรับสูงสุด 10,000 บาทนะคะรวมถึงถ้ามีคนชี้เป้าคนแจ้งเบาะแสได้รับเป็นรางวัลนำจับ 25% ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ควรทำนะคุณผู้ฟังเพราะว่าบางทีเข้าไปดูสินค้าใน พวก Facebook หรือว่า IG พวกนี้เราสนใจเราอยากจะรู้ข้อมูล แต่มันมีแค่สินค้าแล้วก็ข้อมูลนิดเดียวนะคะเราก็ไม่มีราคาบอกเราก็ไม่อยากจะเข้าไป ถามใน DM หรือว่าใน Inbox ให้มัน วุ่นวายนะคุณผู้ฟังบางทีรู้ราคามันจะได้เปรียบเทียบกันไปให้จบๆอันนี้เป็นสิ่งที่เอามาแจ้งให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่ทำร้านค้าออนไลน์นะคะก็ยังพอมีอยู่บ้างคุณผู้ฟังเท่าที่ไป ตรวจจะบอกว่าตรวจก็ไม่ใช่คือก่อนหน้านี้ก็มีความตั้งใจจะไปซื้อของนั่นแหละนะคะก็เข้าไปดูร้านบางร้านก็ยังไม่บอกราคาอยู่ตอนนี้แต่ว่าหลังๆมาเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะที่แจ้งราคากัน คือในเนื้อหานะคะของราชกิจจานุเบกษาเพิ่งประกาศลงเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเมื่อวานนี้เองเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ 70 ปี พ.ศ. 2563 เรื่องการแสดงราคาและรายละเอียดเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าและบริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือออนไลน์นะคะสาระสำคัญไปอ่านเอากันเองมีไม่กี่ข้อมีไม่มากนะคะก็ใครทำธุรกิจในเรื่องนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีๆจริงๆการทำ e-commerce เนี่ยเดี๋ยวนี้คนทำเยอะนะการขายของเข้าใจว่า ก็เคยสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่บอกราคากันตรงๆปรากฏว่ามันมีการเหมือนขายตัดราคากันคุณผู้ฟังอ่ะก็ว่ากันไปนะคะสำหรับใครที่ไปพบเจอว่ามีร้านค้าออนไลน์ที่ยังไม่บอกราคาแล้วบังคับให้เราไปถามใน inbox เนี่ยสามารถแจ้งกับสายด่วนกระทรวงพาณิชย์1569นะคะก็จะมีรางวัลเป็นสินบนนำจับในอัตรา 25% ของค่าปรับหรือมูลค่าสุทธิของสินค้าที่ศาลมีคำสั่งยึด นะส่วน การโฆษณาสินค้าโดยไม่มีร้านค้าออนไลน์อันนี้ไม่เข้าข่ายนะคะไปดูในรายละเอียดกันให้ดีๆก็เป็นประกาศที่ อันนี้น่าจะใกล้ตัวพวกเรามากกว่านะทั้งผู้บริโภคแล้วก็เจ้าของร้านออนไลน์นะคะทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้ขาย อันนี้น่าจะ จริงจังมีผลบังคับใช้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะใครที่ทำร้านออนไลน์ก็ลองเข้าไปดูว่ามีสินค้าตัวไหนที่อาจจะยังไม่บอกราคาด้วยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราเอามาแจ้งให้ทราบกันนะคะส่วนเรื่องอื่นๆอย่างเช่น การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอย่างที่บอกคุณผู้ฟังว่าปีนี้เป็นปีที่หลายๆประเทศเขาเดินหน้าเรื่องเทคโนโลยีกันอย่างจริงจังมากใกล้ๆบ้านเราก็อย่างสิงคโปร์นะคะที่พยายามนำพวกระบบอัจฉริยะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเอามาใช้งานเพื่อสร้างให้มันเกิดระบบที่เป็นอัจฉริยะทำเป็น smart city กันมากขึ้นวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับการใช้เป็นตัว Satellite Based Electronic Road Pricing System หรือว่าเป็นระบบที่ เช็คการเคลื่อนไหวรถยนต์นะคะพร้อมกำหนดค่าผ่านทางใหม่ คือเขารื้อทั้งระบบสร้างใหม่ทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ายังไงคือสิงคโปร์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเขาจะเป็นประเทศที่ เวลาเก็บค่าผ่านทางเขาจะไม่มีตู้เก็บนะคุณผู้ฟังเขาไม่มีตู้เก็บเงินเหมือนทางด่วนบ้านเรานะแต่ว่าเขาจะมีเป็นเหมือนการยิงสัญญาณถ้าจำไม่ผิดดิฉันไม่แน่ใจว่ายุคก่อนนั้นเขาใช้เป็น RFID หรือเปล่านะที่มันจะมีตัว อ่านที่ตั้งอยู่ เขาเรียกว่าบนเสาใช่ไหมบนเสาที่ ระหว่างทางหลวงนะคะแล้วก็จะยิงกับตัวอ่านที่ติดอยู่กระจกหน้ารถประมาณนั้นแล้วเขาจะเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังรวมถึงความคืบหน้าของเงินคริปโตเคอเรนซีนะคะก็เดินหน้าไปเยอะเหมือนกันเห็นว่าที่มหาวิทยาลัย ในเมืองไทยเนี่ยแหละนะก็มีการสร้าง wallet ของเงินคริปโตนะคะแล้วก็ให้นักศึกษาเอาไปใช้ซื้อของในมหาวิทยาลัยได้เดี๋ยวมาดูเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันในช่วงหน้าและเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจติดตามกันได้ในช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
อยู่ที่ทำงานเป็นน้องใหม่
อยู่บ้านเป็นเซียนหุ้น
อยู่มหาลัยเป็นเฟรชชี่
อยู่บ้านเป็น CEO ส่งสินค้าไทยไปอินเตอร์
อยู่ออฟฟิศเป็นเลขา
อยู่บ้านเป็นแชมป์กีตาร์ระดับโลก เพราะเน็ตบ้านที่ดีที่สุดจะพาศักยภาพคุณไปให้สุดกับ AIS Fiber เน็ตบ้านไฟเบอร์ออปติก 100%เร็ว แรงเหนือใคร พร้อม AIS Playbox ช่องดังระดับโลกที่สุดของเน็ตบ้าน AIS Fiber โทร 1175
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ
กลับมาคุยกันต่อค่ะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะมาโฟกัสกันเกี่ยวกับประเด็นของการประยุกต์ใช้สิ่งที่มีอยู่นะคะในโลกของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอย่างพวก Virtual Reality Augmented Reality หรือว่าเรื่องของบล็อกเชนเรื่องของเงินคริปโตอะไรต่างๆ รวมถึงสิ่งที่มันประยุกต์ใช้ได้เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตของพลเมืองของประชาชนให้ดีมากขึ้น จะเห็นว่ามีการปรับมีการประยุกต์ใช้หลากหลายรูปแบบมากมายในแต่ละประเทศ อย่างที่ใกล้ๆบ้านเรานะคะ สิงคโปร์เป็นหนึ่งในหลายๆประเทศ ถ้าแถบเอเชียก็ในกลุ่มผู้นำด้านของเทคที่มีนวัตกรรมมีการนำมาใช้ที่น่าสนใจ ในอาเซียนบ้านเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่เป็นผู้นำด้านของเทคในโซนของอาเซียนนะคะ วันนี้มีการเริ่มที่จะใช้ระบบที่เขาใช้ชื่อว่า Satellite Based Electronic Road Pricing System ก็คือระบบในการเช็คการเคลื่อนไหวของรถยนต์บนท้องถนนนะคะ พร้อมกับเรื่องของการกำหนดอัตราค่าผ่านทางใหม่ ซึ่งการดำเนินการนี้ก็เป็นการดำเนินการภายใต้เหมือน กรมการขนส่งทางบกในบ้านเขานั่นแหละนะคะ ก็จะมีระยะเวลาในการติดตั้งพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆ เหล่านี้ประมาณ 18 เดือน ซึ่ง จะเอามา ใช้นะคะ อุปกรณ์เนี่ยก็อยู่ที่ใน พวกรถที่เป็นรถอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรต่างๆ คือรูปแบบเนี่ยนะคะ เขาจะมีการติดตั้งเครื่องที่ชื่อว่าตัว ERP เป็น ตัวที่จะทำให้สามารถเห็นสภาพการจราจรบนท้องถนนแบบ real time แล้วก็จะมีโฟกัสไปที่ตำแหน่งของเขาเรียกว่าเป็นโซนโรงเรียนนะคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็มีโซนที่เขาใช้ชื่อว่าเป็น Silver Zone ที่ได้กำหนดเอาไว้ ที่จะสามารถแจ้งเตือนคนที่กำลังขับขี่ในบริเวณโซนนั้นได้นะคะ แล้วก็ยังมีการกำหนดอัตราค่าผ่านทางในบริเวณที่มีความหนาแน่น แล้วก็มีความแออัดสูง คือเขาจะมีการนำเรื่องของการประมวลผลอะไรพวกนี้เอามาด้วยนะคะเอามากำหนดว่า ค่าผ่านทางในแต่ละช่วงเนี่ยจะเป็นยังไงนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นการตัดผ่านบัตรเครดิตอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะคะก็เตรียมมาใช้งานกันมาได้หลายปีมากแล้วนะสำหรับในส่วนนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีชะงักบ้างแหละคุณผู้ฟังเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ทั่วโลกก็เจอเรื่องของโควิด -19 นะคะก็ทำให้โครงการที่พูดมาเนี่ยก็ต้องเลื่อนไปเป็นการดำเนินการโครงสร้างพื้นฐานในปี 2566 แทนนะคะก็ถือว่า เป็น โครงการที่ทางสิงคโปร์เองเขาก็ค่อนข้างที่จะ ให้ความสำคัญนะก็คือ เป็นปี 2021 คุณผู้ฟังนะคะก็คือปีหน้า เป็นเรื่องที่ ถ้าจริงๆแล้วปรับมาใช้บ้านเราเหมือนมีข่าวว่าที่ทางด่วนหรือมอเตอร์เวย์สักที่ไหมคุณผู้ฟังที่เขาจะเอา ตู้เก็บเงินที่พนักงานจะไปนั่งเก็บเงินค่าผ่านทางเขาจะเริ่มเอาตู้ออกบ้างใช่ไหมคะเราก็จะใช้ระบบคล้ายๆกันแบบนี้เป็นระบบที่ไม่ใช่ระบบใหม่นะคุณผู้ฟังแต่ว่าก็จะมีการทำให้มันอัปเดตมากขึ้นอัจฉริยะมากขึ้นนั่นเองนะคะในอนาคตก็อาจจะมีการผูกไว้กับบัญชีก็ได้แล้วก็เวลาตัดแล้วมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ไม่แน่นะคุณผู้ฟังอาจจะไม่กล้ามองไปถึงยุคที่ว่าตัดผ่านตัวของเงินดิจิตอลก็ ยังไม่มีความชัดเจนใดๆตรงนี้นะคะเอาให้มันเกิดให้ได้ก่อนสักประเทศตอนนี้ก็ลุ้นๆอยู่กับประเทศจีนว่าจะผลักดันเงินหยวนดิจิตอลออกมาให้เป็นเหมือนโมเดลในการใช้เงิน digital currency ให้กับโลกเพื่อเป็นการ กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนผ่านแห่งโลกการเงินหรือเปล่านะเพราะว่านอกจากเงินที่เป็นเงิน CBDC หรือว่าเงินที่เป็น digital currency ออกโดยธนาคารกลางของแต่ละประเทศแล้วเนี่ย ก็ยังมีคริปโตเคอเรนซีที่ออกโดยพวกบริษัท tech ต่างๆเยอะแยะนะคะก็จะไม่พูดถึงเรื่องของพวกตัวของ Bitcoin Ethereum อะไรพวกนั้นแต่ว่าพวกแอปพลิเคชัน อื่นๆที่เราใช้งานกันเนี่ยเขาประกาศกันมาสักพักหนึ่งแล้วว่าจะพัฒนาเรื่องของเงินคริปโตเคอเรนซี LINE เนี่ยมีการประกาศออกมาก่อนหน้านั้นนะคะที่ญี่ปุ่นนะถ้าจำไม่ผิดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยจากข้อมูลเขาบอกว่า LINE มีผู้ใช้งานมากกว่า 84 ล้านคนในประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วล่าสุดเขาก็ประกาศออกมาว่าตอนนี้เนี่ยเปิดตัวเป็นประเภทของ Reward Program ที่ จะสามารถมอบเหรียญคริปโตนะคะเป็นรางวัลให้กับผู้ที่ใช้บริการได้แบบฟรีๆอันนี้น่าจะเป็นเหมือนการแจกเหรียญที่เขาใช้ว่าเหรียญชื่อ Link นะคะก็เป็นการเชื่อมต่อกับบัญชีที่มีแอป 3 แอปด้วยกันก็จะมี Line Pay นะคะแล้วก็ Line Security ด้านการลงทุนนะคะแล้วก็มี Line Score เป็น ตัวแอปสำหรับการประเมินสินเชื่อ มันก็จะทำเป็นรูปแบบของเหมือนฟินเทคที่ปีที่แล้วที่ทาง LINE ประเทศญี่ปุ่นเขาได้เปิดเป็น LINE การให้บริการใหม่นะคะ ก็ถือว่าเป็นการเปิดให้ซื้อขาย <laughs> เป็นตัวของเงินคริปโตเคอเรนซีนะ ก็เป็นอะไรที่ จะเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่า LINE ในประเทศไทยยังไม่มีนะคุณผู้ฟัง ก็ได้มากสุดก็คือเป็นตัว LINE Pay นะคะ โหลดเงินเข้าไปใน Wallet แล้วก็เอาไปซื้อของสั่ง LINE Man อะไรพวกนี้ได้นะ หรือว่าซื้อใน LINE Shop ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่การใช้งานของเทคโนโลยีเนี่ยต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่ได้ไปสุดไปล้ำเหมือนประเทศอื่นๆที่เขาพร้อมนะคุณผู้ฟังแต่ก็มีความพยายามที่จะ ประยุกต์ใช้อย่างมากก็จะเป็นในกลุ่มของสังคมเล็กๆนะคะในมหาวิทยาลัยในองค์กรต่างๆพวกนี้ก็ยังมีเรื่อยๆอย่างเรื่องของตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็มี รู้สึกว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยพายัพมั้งคุณผู้ฟังก็ได้โพสต์ใน Facebook ของมหาวิทยาลัยนะคะคือมันเป็นความร่วมมือกันคือเหมือนเป็นการเซ็น MOU กันระหว่างมหาวิทยาลัยกับตัวของบริษัทที่เป็นบริษัทด้านของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเขาสร้างเป็น wallet ให้กับนักศึกษาสามารถเอาเงินคริปโตเนี่ยไปซื้อของใช้ได้นะคะก็เป็นความร่วมมือในการประยุกต์เทคโนโลยีบล็อกเชนกับ Digital Transformation ในระบบการศึกษา โดยความร่วมมือครั้งนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็เอาเทคโนโลยีบล็อกเชนเอามาประยุกต์ใช้ร่วมกับเทคโนโลยีอย่าง Digital Transformation นะคะในระบบการศึกษาด้วยการที่พัฒนาระบบตัวบล็อกเชน e-wallet เอามาประยุกต์เป็นการใช้ระบบบริหารจัดการทะเบียนนักศึกษานะคะก็จะใช้อยู่2ส่วนหลักๆก็คือส่วนของบัตรนักศึกษาในระบบดิจิตอลบล็อกเชนแล้วก็ส่วนของช่องทางการชำระเงินซึ่งก็จะเป็น เหมือนการทำการเชื่อมต่อนะคะช่องทางการรับชำระเงินเป็น Payment Gateway ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองก็จะเริ่มใช้เป็น e-wallet นะคะที่ก็จะมีชื่อกระเป๋าสตางค์ของเขานั่นแหละนะแล้วก็ใช้บล็อกเชนเอาไว้เป็นการใช้จ่ายภายในมหาวิทยาลัยแบบ cashless นะคะแล้วก็ รูปแบบของบัตรนักศึกษาเนี่ยคุณผู้ฟัง ก็จะอยู่ในแอปพลิเคชันด้วยนะคะก็อย่างที่บอกว่าทำบนระบบของบล็อกเชนที่ได้แจ้งมาว่าเขาใช้กันไว้2ส่วนด้วยกันก็จะเป็นในรูปแบบที่นักศึกษาในมหาวิทยาลัยเนี่ยเวลาจะไปใช้บริการที่ฉันไม่แน่ใจว่ายุคนี้เข้าห้องสมุดยังต้องโชว์บัตรนักศึกษาหรือเปล่านะแต่ว่าถ้ายังโชว์อยู่ก็สามารถโชว์จากเครื่องสมาร์ทโฟนได้เลยไม่ต้องไปรื้อกระเป๋านะคะโดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงเนี่ยชอบใช้กระเป๋าใบใหญ่ๆก็จะรื้อของยากนิดหนึ่ง ก็จะใช้โทรศัพท์เนี่ยแหละสมาร์ทโฟนเนี่ยแหละนะคะใช้เป็นการแสดงบัตรนักศึกษารวมถึงเวลาไปซื้อของเวลาที่จะไปใช้จ่ายในร้านค้าในเครือของมหาวิทยาลัยก็ใช้ตัว e-wallet ได้เช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจนะคะเป็นการริเริ่มภายในมหาวิทยาลัยน้องๆก็จะได้มีประสบการณ์เรื่องของการใช้งานประเภทนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะและในอนาคตเมื่อ สิ่งเหล่านี้มันออกมาเป็นสาธารณะมันเป็น Public มากขึ้นน้องๆก็จะได้มีประสบการณ์แล้วก็คุ้นเคยในส่วนของการใช้ไม่ว่าจะเป็นเงินคริปโตเคอเรนซีก็ดีหรือว่าการใช้ งานที่มีบล็อกเชนอยู่เบื้องหลังนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมหาวิทยาลัยที่น่าจะเป็นที่แรกในประเทศไทยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นความคืบหน้าของโครงการ Libra เป็น Libra Association นะคะที่ตอนนี้เห็นว่ามี การ revise เป็น white paper ที่เป็นเวอร์ชัน2 แล้วก็ข่าวคราวก็เงียบหายไปสักพักหนึ่งนะคะวันนี้ล่าสุดเห็นมีข่าวว่ามีสมาชิกใหม่ของ Libra นะคะเป็น Blockchain Capital ที่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของสมาคม Libra ของ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อจากนี้จะเดินหน้าเผยแพร่ Libra ไปทั่วโลกแต่ว่าจะเดินหน้าไปยังไงหลังจากที่มี แรงต้านอย่างมากมายจากธนาคารทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะก็ต้องมาติดตามกันว่า Facebook กำลังจะทำอะไรกับ โปรเจกต์เงินคริปโตเคอเรนซีตัวนี้แล้วจะออกมายังไงนะคะ ส่วนเรื่องราวอื่นๆนะคะก็ติดตามกันได้ในรายการเปิดโลกสื่อสารซึ่งวันนี้ก็จะมีเรื่องราวประมาณนี้คุณผู้ฟังวันพรุ่งนี้เราจะหยิบยกประเด็นเรื่องอะไรขึ้นมาพูดคุยกันในรายการนะคะติดตามกันได้กับรายการเปิดโลกสื่อสารทาง YouTube แพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้รวมถึง SoundCloud Podbean และ Spotify นะคะสะดวกช่องทางไหนก็เข้าไปรับฟังได้ตามช่องทางนั้นรับฟังฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะขอกำลังใจเป็นการกด follow กด subscribe กดไลค์กดแชร์คอนเทนต์ของเราเท่านั้นก็พอแล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะที่ facebook.com/telecomradio วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคู่จิ้น ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกันก็เหมาะกับคุณ เพราะเติมเงินเบอร์ไหนก็ใช้ได้ทั้งคู่ โทรจิ้นฟรีไปเลยทั้งวันทั้งคืน และถ้าคุณเปลี่ยนมาเป็นคู่หูคู่หาคู่กิ๊กคู่กัดก็เหมาะอีก เพราะเติมเงินครั้งเดียวใช้ได้ 2 ซิม แล้วทั้งโทร โพสต์ ไลฟ์ ฟรีไปเลย 24 ชั่วโมง ครั้งแรกในเมืองไทย ซิมคู่กัน 2 เบอร์กระเป๋าเดียวกัน เติมเงินครั้งเดียวใช้สบายๆทั้ง 2 ซิม โทรหากันฟรี แถมโซเชียลฟรี ซิมคู่กันจาก AIS One Two Call
ชีวิตมักมีหลายด้าน รักหรือเลิก รุ่งหรือร่วง จะดีแค่ไหน ถ้าชีวิตคุณเลือกได้ เลือกเลย เลือกเปิดซิมเบอร์เสริมชีวิตแบบเติมเงินได้ง่ายๆ กับ AIS One Two Call เสริมพลังบวกรอบทิศ เสริมชีวิตรอบด้าน ทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน โชคลาภสุขภาพ และความรัก ครบจบในซิมเดียว โดย Man Magician เปิดเบอร์วันนี้ โทรหา 4 เบอร์คนสนิทราคาพิเศษ พร้อมได้เน็ตฟรี 500 เมกนาน 7 วัน รีบเปิดเลย ใหม่ซิมเบอร์เสริมชีวิตจาก AIS One Two Call
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใคร ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ดำเนินรายการโดยทวีศักดิ์และซาร่าพลอยสุวรรณ